ความเคลื่อนไหวทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่เตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดสุดท้ายที่จะดวลแข่งกับทีมชาติอิรักที่สนามปาสเตหะรานประเทศอิหร่านในช่วงค่ำวันนี้เวลา 21 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 เมื่อวานนี้ได้มีการแถลงความพร้อมก่อนเกมโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยตั้งเป้าจะเป็นแชมป์ของกลุ่มให้ได้จึงจำเป็นต้องเก็บผลเสมอเป็นอย่างน้อยเพื่อเก็บแต้มจากอิรักส่วนสภาพทีมถือว่าพร้อมสมบูรณ์ทุกตำแหน่งโดยจะส่งผู้เล่นที่ดีที่สุดลงสนามไม่เน้นเกมรับแต่จะเปิดเกมรุกเข้าใส่อิรักที่อยู่ในภาวะกดดันเพราะต้องเอาชนะไทยให้ได้สถานเดียวสำหรับ 11 ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วยผู้รักษาประตูกวินธรรมสัจจานันท์กองหลังธีรทรบุญมาทันกรวิทย์นามวิเศษธนบูลเกษารัตน์ทริสตองโดกองกลางสารัตอยู่เย็นปกเกล้าอนันต์เกริกฤทธิ์ทวีการมงคลทศไกรชนาทิพย์สงกระสินและธีรศิลป์แดงดา ด้านยายาอาวานกุนซือทีมชาติอิรักก็แสดงความมั่นใจว่าลูกทีมของเขามีดีกว่าและจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนพร้อมมั่นใจว่าจะแซงทีมไทยที่เป็นจ่าฝูงเข้ารอบแชมป์กลุ่มได้ด้วย หลังการแถลงข่าวเวลา 18:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นที่ประเทศอิหร่านทีมชาติไทยก็ได้ลงฝึกซ้อมที่สนามแข่งขันจริงปาสเทหรานสเตเดียมท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นและมีลมแรงทำให้นักเตะบางรายต้องนำเสื้อวอร์มมาใส่ซึ่ง AFC ได้ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพได้ไม่เกิน 15 นาทีตามระเบียบการแข่งขัน โดยเกมนี้ทีมชาติไทยจะใส่ชุดสีน้ำเงินอิรักใส่สีเขียวส่วนผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในเกมนี้สหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือ FIFA.com จะใช้ทีมผู้ตัดสินจากกาตาร์ได้แก่อับดุลรามานอัลจัสซิมเป็นผู้ตัดสินที่ 1 ซึ่งถือว่าเป็นผู้ตัดสินดาวรุ่งวัยแค่ 29 ปีเท่านั้นโดยเกมนี้ไทยขอเพียงแค่ผลเสมอก็จะเข้ารอบ 3 หรือรอบ 12 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มทันทีส่วนอิรักต้องชนะรวดใน 2 เกมที่เหลือกับไทยและเวียดนามถึงจะเป็นแชมป์กลุ่มและจะทำให้ไทยเข้ารอบในฐานะ 1 ใน 4 ทีมอันดับ 2 ที่ดีที่สุด